เออเอาโดนัทสองถุงครับพี่
ได้แล้วครับโดนัทสองถุง
ครับ เอาเฮ้ยพี่ผมลืมกระเป๋าตังค์อ่ะ
โอ้โหไม่เป็นไรเอาขนมเนี่ยไปก่อนแล้ววันหลังอ่ะค่อยเอาเงินมาให้พี่ก็ได้
โอเคครับพี่งั้นเดี๋ยวผมจะกลับไปเอาตอนนี้นะครับอ้าวโม่มาทำอะไรวะ
เออ อ๋อกูมาเดินเล่นน่ะเออมาออกกำลังกายเออ
อ๋อเออ
ไอ้พ่อค้านี่มันโง่แฮะให้ของเขาไปฟรีๆแล้วให้มาจ่ายที่หลังแบบนี้เราต้องไปเอาของฟรีหน่อยแล้ว
โดนัทครับโดนัทครับ
เออพี่พี่ผมเหมาหมดนี่เลยนะ
โหจริงเหรอครับได้ครับได้ครับได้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 
ได้กินของฟรีแล้วกู ทั้งหมดนี่ห้าร้อยครับเออ พอดีผมไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาเลยอ่ะพี่อ๋อร้านเรามีสแกนจ่ายครับ เออมือถือผมก็ไม่ได้เอามาครับเอออ่ะงั้นเอาของไปก่อนก็ได้วันหลังอ่ะค่อยเอาเงินมาให้พี่โจนเออได้เลยครับพี่ได้ครับผมผ่านไปแถวนี้เดี๋ยวผมจะเอามาให้นะ
อ่าพี่เงินค่าขนมอ่านี่โม่เงินที่กูยืมมึงไปหนึ่งพันบาท
เออเออมึงมึงมึงเอาไว้ก่อนกูยังไม่รีบใช้
เออกูอยากคืนแล้ว
เมื่อคืนไรตอนนี้วะเออเออเออยังไว้ก่อนก็คืนก็ได้กูยังไม่รีบเออ
อ่าพี่ผมฝากให้มันหน่อยแล้วกันโอ้
พี่คงไม่มีทองหรอกเนาะ อ่านี่น้องห้าร้อยพี่หักค่าขนมไปละเออ เฮ้ย